ครับ วันนี้เรามารีวิว ต้นอะไรเอ่ยถ่ายสิครับ ต้นเล็กๆ มองภาพไม่เห็นหรอกเนาะ ต้นนี้คือ แอปเปิลนะครับ แอปเปิลเขียว เราเราเพาะเองครับ อันนี้โตแล้ว อันนี้โตแล้วก็ประมาณ ก็ประมาณคืบหนึ่งนะครับ วิธีการก็คือนำแอปเปิลที่กินแล้ว อ่า ไปแช่เอาเม็ดมันนะครับ เอาเม็ดมัน ใส่กระดาษทิชชู่ แช่ในตู้เย็นสักสองอาทิตย์ แล้วก็เอาออกมาข้างนอก เหมือนการควบแน่นเลยนะครับ เกษตรกรมือใหม่ลองผิดลองถูกด้วยความ ขี้เกียจง่ายๆนะครับ ตอนนี้โตมาขนาดนี้ ต้นเล็กเราก็มีอยู่สองสามต้นนะครับ มาดูซิว่าจะปลูกเชียงรายได้ไหม จะปลูกที่ม่อนคำออร์แกนิกได้ไหม เรามาลองดูกันเนาะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ปลูกง่ายๆ ลองทำดูอะไรที่เราชอบกินอะไรที่เรา อยากปลูก ลองทำดูนะครับ วันนี้สวัสดีครับ